สวัสดีครับ วันนี้มาดู การเขียนตัวหนังสือบนเส้นนะครับ เป็นลักษณะวงกลม นะ เดี๋ยวให้ดูเส้นก่อนเนี่ยผมจะวาดเส้นมาก่อน เอาแบบเส้นนะ อันนี้เป็นเส้นเนาะ โอเค เส้นเป็นเส้นโค้งธรรมดา แล้วก็จะวาด จะแบบวงกลมด้วยมีสองแบบนะครับ มีสองแบบ เดี๋ยวเราจะเขียนตัวหนังสือบนเส้นนี้กับบนวงกลมนะครับ วิธีการก็ใช้ type tool นะครับ ให้กดค้างนะครับ กดค้างเนี่ยครับ กดเมาส์ค้างลงไปนะครับ เมาส์เมาส์ซ้ายค้างแล้วก็เรียกครับ เนี่ยนะครับ type on path นะครับ tool นะครับ โอเค คราวนี้วิธีการทำก็ง่ายๆ ก็คลิกลงบนเส้นเนี่ยฮะ เวลาเมาส์โดนเส้นนะครับ ก็จะมีตัวหนังสือนะครับ คราวนี้เราใช้ ปรับแต่งตัวหนังสือนะครับ เราไปที่ Control T ใช่ไหม Control T นะ กด Control T นะ Control T เนี่ยฮะ สังเกตว่าจะมี Character Panel ขึ้นมา นะ เราก็สามารถปรับขนาดมันได้นะฮะ เดี๋ยวเอาสั้นๆแล้วกัน นะฮะ ยิ้มยาวไป โอเค อย่างนี้นะฮะ สังเกตนี่นะครับ จุดจุดเริ่มต้น จุดอันนี้ตรงกลาง อันนี้ตรงท้ายนะฮะ เราสามารถปรับจุดเริ่มต้นกับจุดท้ายได้นะครับ โอเค เดี๋ยวทำให้ดูนะฮะ เมื่อกี้ผมกดคลิกไปตรงนี้มันเลยจุดเริ่มต้นอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่คือจุดสิ้นสุดนะ จุดสิ้นสุด อันนี้คือตรงกลางนะ วิธีง่ายๆก็ใช้ลูกศรลูกศรขาวนะครับ หรือ direct selection tool นะครับ อันนี้ครับ เอาเมาส์ไปเลื่อนที่เส้นมันนะครับเนี่ยมันสามารถเลื่อนได้จุดเริ่มต้นจุดตรงกลางนะครับ จริงๆเราอยากให้ตัวหนังสือตรงนี้อยู่ตรงกลางเส้นเนี่ยเราก็ไปที่ paragraph นะครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยฮะปุ๊บมันจะอยู่ตรงกลางเห็นปะเราอันนี้จุดท้ายใช่ไหมเราก็เลื่อนได้ เลือกเส้นนะไม่ใช่เลือกจุดนะเนี่ยถ้าเลือกจุดเนี่ยมันจะไม่ไปเนี่ยมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะ เราต้องเลือกบนเส้นนะเลือกเส้นนะครับ เลือกเส้นเนี่ยเส้นเอาลูกศรขาวนะ อ่าแล้วก็ เส้นนะครับเส้นเนี่ยอึ๊บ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 เนี่ยนี่คือหลักการมันคือเวลาเราเอา วาดตัวหนังสือลงบนเส้นเนี่ยมันจะมีจุดเริ่มต้นแล้วนี้ตรงเนี้ย มันบ่งชี้ว่าตรงนี้มันคือจุดกึ่งกลาง อันนี้ก็คือจุดปลายโอเค คราวนี้มาดูอันนี้ด้วยนะอันนี้ผมคลิกตรงนี้เลยแล้วกันป้าบโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ เนี่ย type on path นะครับ แล้วก็คลิกลงไปเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ อันนี้มันยาวไปตัวหนังสือมันยาวไปเอาสั้นๆนะครับเอาสั้นๆ อันนี้มันอยู่ตรงกลางอยู่เห็นไหม เอาเริ่มเริ่มต้นตั้งแต่แรกโอเคคราวนี้นี่จุดเริ่มต้นเห็นไหม เวลาเราเลือกเส้นเนี่ยฮะลูกศรดำนะเลือกเลือกวงกลมเลือกเส้นเนี่ยฮะจุดเริ่มต้นจุดปลายนะครับจุดเริ่มต้นจุดสิ้นสุดนะครับนี่คือตรงกลางถ้าเรา center มันนะครับ align center มันก็จะมาอยู่ตรงนี้ถูกปะเออเนี่ย นี่คือวิธีการแต่ถ้าเราอยากให้ตัวหนังสือมันอยู่ตรงนี้ทำไงอ่ะ ตัวหนังสือมันอยู่ตรงนี้ อ่าเดี๋ยวลองดูนะฮะวิธี วิธีการมันก็ไม่ยากนะครับ ก็เอาจุดเริ่มต้นกับจุดปลายไว้ตรงนี้นะฮะเนี่ยปึ๊บ จุดเริ่มต้นนะเห็นไหม จุดปลายไว้ตรงนี้ เนี่ยตัวหนังสือมันก็จะอยู่ตรงกลางนะครับ วิธีการทำให้มันสลับขึ้นมาด้านหน้านะครับ เราสามารถ reverse มันได้เหมือนกันนะ double click ไปนะครับ double click double click ไปที่ตัว type on path นะครับ เนี่ยนะครับ เราก็ flip มันได้นะครับ เราสามารถ flip preview ด้วย preview ด้วย เออ preview อย่าลืม preview มาเดี๋ยวไม่มีกด flip เนี่ยฮะ มันจะสลับไปสลับมาอย่างนี้นะครับ อ่า เนี่ยครับคือวิธีการใช้โดยละเอียดเลยนะ นี่นี้บอกละเอียดแล้วนะ อันนี้เราก็กดโอเคไปก่อนนะ อ่านี้เราก็ไปที่ลอง flip ดูก็ได้เนี่ยก็ flip preview flip นะก็จะได้เหมือนกันนะครับ โอเคนะ ตรงนี้ก็มีพารามิเตอร์ที่เราสามารถเล่นเล่นได้นะ แต่ไม่เอาเกียดเล่นนะครับ <laughs> เอาแค่รายละเอียดแค่นี้ เนี่ยนะครับมันสำคัญที่ว่าจุดเริ่มต้นกับจุดจุดปลาย แล้วก็อันนี้คือ บ่งชี้ว่าคือตรงกลางนะครับ กึ่งกลางเนี่ยครับคือไอ้ตัวนี้ วิธีการทำเนาะ อืม ต่อไปถ้าเราอยากให้มันอยู่ข้างบนเดี๋ยวเราเอาอีกอันหนึ่งเอาอีกอันหนึ่งนะครับ ก่อนไป สุดท้ายให้ตัวหนังสืออยู่ด้านบนนะครับ โอเค โอเค ด้านบนบางทีบางทีเรากดอย่างเงี้ยปุ๊บเออไม่ใช่ เรากดตรงนี้อ่ากดตรงนี้ก็ได้ เนี่ยครับเดี๋ยวเพิ่งตัวหนังสือมันเยอะไปหน่อยนะครับ เราครับเป็นตัวอย่างโอเคตอนนี้มันอยู่เริ่มต้นอยู่ตรงนี้นะฮะให้ตัวหนังสือ <coughs> มันอยู่ข้างบนแต่ก่อนเราไม่รู้ไม่เข้าใจเราก็ใช้ space bar เอาใช่ป่ะ space bar อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่อ่าไม่ใช่นะต้องเข้าใจเนี่ยจุดเริ่มต้นจุดปลายนะฮะ อ่าเราก็เอาจุดปลายกันเนี่ยไว้นี้ก็ได้โอ้นะฮะ โอ้ แป๊บนึงนะครับ อันนี้คือจุดเริ่มต้น โอเคเดี๋ยวให้จุดกึ่งกลางมาอยู่ตรงนี้ครับก็เอานี้ไว้ตรงกลางนะครับ ปลายอยู่นี่ center นะครับข้างล่าง อันนี้นะอันนี้ก็อันนี้ก็ไม่ต้อง flip ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ เห็นไหมฮะ หวังว่าคงเข้าใจนะครับอันนี้คือวิธีการเขียน วิธีการเขียน เขียนเส้นเนาะ เขียนตัวหนังสือบนเส้นโอเคหวังว่าคงได้ความรู้กันบ้างแล้วก็เดี๋ยวมาเจอคลิปต่อไปคราวหน้าครับสวัสดีครับ